สวัสดีครับเรามาอยู่กันที่เกม Human Fall Flat นะฮะหรือผู้ชายลื่นล้มนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น แบบ ไม่ใช่สิจะบอกว่าผมจะมาบอกทริคหรือทาง
Humans,
ลัดสำหรับ
they will run into every door they encounter.
แต่ละด่านนะ ครับเท่าที่ผมจะหาได้นะฮะ มันจะช่วยให้สนุกกับเกม หรือเปล่า ยังไงเดี๋ยว
They will push every button they see.
ผมจะตัด เป็นแต่ละจุดของแต่ละด่านไว้นะครับเท่าที่ผมหาเจอนะเอาไงเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ โอเคฮะด่านแรกก็จะเป็นด่านรถไฟที่พุ่งทะลุลงมาครับจุดแรกของเราจุดโดยปกติแล้วคนจะไปที่ถังขยะสีเหลืองนะครับแต่ว่าผมจะปีนขึ้นตรงนี้เลย ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะปีนขึ้นลำบากหน่อยนะฮะ แต่พอดีว่าผมเริ่มชำนาญแล้วฮะเลยดูชิวๆง่ายๆนะฮะอย่างที่เราขึ้นมาข้างบนได้เราจะ ปีนไปเรื่อยๆแล้วเบี่ยงซ้ายนะครับเบี่ยงขวาไม่ใช่เบี่ยงซ้ายโอเคโดดผ่านตรงนี้มานะถ้าเราไปทางด้านขวาที่ถังขยะสีเหลืองเราจะไม่ต้องผ่านตรงนี้นะฮะ เพราะบางทีการที่เราจะขึ้นรถไฟได้นี่ต้องใช้ความชำนาญระดับหนึ่งจริงๆนะฮะเพราะตอนที่ผมเล่นใหม่ๆนี่คือก็ปีนขึ้นไม่ได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวในตอนนี้เราก็ผ่านด่านที่1มาแล้ว ในส่วนของจุดที่2จะเป็นอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากที่ผ่านประตูที่เอากล่องวางครับเราก็จะโดดข้ามตรงนี้มาเลยใกล้ๆมันอาจจะพลาดหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไร โอเคฮะนี่จุดที่3เมื่อกี้ผมเพิ่งตกมาโอเคครับ ปีนขึ้นตรงนี้ อุ้ยตกเอาใหม่เอาใหม่ฮึบ ขึ้นไปนะฮะขึ้นไปอย่าเพิ่งลงไปข้างล่างนะอย่าเพิ่งลงไปข้างล่างเดี๋ยวดูรอก่อนรอใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นโอเคเกี่ยวไว้นะครับเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เราจะยืนตรงนี้ให้ได้เดี๋ยวขาไม่เป็นใจเลยเบี่ยงปิดตัวปิดตัวไปปิดตัวไป ปล่อยเกาะปล่อยมือโอเคปล่อยมือเกาะไว้เกาะไว้โอเคฮะเดี๋ยวยืนครับจะยืนยืนด้วยยืนต้องยืนให้ได้ เราจะขึ้นไปข้างบนครับฮึบ อุ๊ย ได้ อุ้ยเยอะ ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยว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 อยู่นิ่งอยู่นิ่งแป๊บนึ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 งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งตกเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแป๊บนึงโอเคโอ้ ขึ้นมา โอเคครับนี่ลงมาตรงนี้นะครับตรงที่จุดพักโอเค แค่นี้เราก็จะผ่านแล้วนะฮะตอนนั้นคือผมกระโดดลงไปตรงริมหน้าต่างตรงนั้นเลยแล้วมันก็ เขาเรียกว่าไม่ผ่านนะฮะดังนั้นผมเลยไปที่จุดพักแทน แบบว่าเหมือนทางที่จะผ่านจะต้องผ่านทางจุดเดียวกันนะครับ จุดเดียวกับทางที่ประตูทางลัด สำหรับด่านตรงนี้นะฮะอาจจะ สำหรับผู้เล่นใหม่อาจ จะกระโดดไม่เก่งใช่ไหมอาจจะตกระหว่างทางดังนั้นผมจะมาช่วยทางลัดตรงนี้ก็คือใช้แผ่นไม้ครับ เราจะเอาไปตั้งตรงจุดปลายที่เราต้องกระโดดไปถึงครับ เพื่อให้ง่าย เดี๋ยวไปสิไปโอเค เราจะสร้างบันไดให้ตัวเองในการขึ้นไปเดี๋ยวมันขึ้น โอ้ย โอ้เรียบร้อยได้ไหมอ่ะ แต่ผมว่าน่าจะได้นะลองดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวไม่ได้อุ้ยชันเกินไปครับ ต้องเปลี่ยนอะต้องเปลี่ยนโอ้ยดึงมานิดเดียวเองเนี่ยโอ้ย อุ๊บ ลอยขึ้นไปขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปเดี๋ยวนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น โอ้ยมันไม่ขึ้นนะวางแค่นี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวนะผมต้องจัดอีกรอบมันยังไม่ถึงยอด ขึ้นไป โอเคฮะนะเรียบร้อยถอยมานิดหน่อยนิดหน่อยชันเกินโอเคนี่จะได้แล้วครับ เรียบร้อยขึ้นได้แล้ว คราวนี้ก็สำเร็จนะครับสำหรับทางลัดเห็นไหมว่าการจะมานี่ไม่ยากลำบากเลยแค่เราปรับมุมดีๆโอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ทางลัดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อุ้ยอุ๊บอ๋อโอเคฮะเรามาแผนที่ต่อไปกัน อันดับแรก ใช้เบาะในการทุบกำแพงไม่ใช่ทุบกำแพงทุบกระจก อีเน่ ต่อมาก็ทำลายกระจกอีกครั้งหนึ่งจะใช้ไอ้เบาะเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่ของใช้เป็นอันนี้ด้วยกันเปลี่ยนอาวุธ เดี๋ยว อุ้ยโอ้ยไอ้ปุ่มบังอ่ะ ต้องทุบ เราแค่ เราจะไม่ตามลูกศรนะครับเราจะไปตรงข้ามกับลูกศร เราจะสวนทางกฎของเกมตั้งไว้ยังไงเราจะไม่ทำเท่าไหร่นะครับสำหรับการไปทางลัดนะอุ้ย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  ติดจริงๆโอเคตอนนี้กระจกฝั่งนู้นแตกครับไปได้ หลังจากนั้นเอาเบาะนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพื้นไม่เกี่ยว โอเคเอาไปวางไว้ตรงนี้นะฮะใกล้ๆใกล้ๆไปเอาอีกอันนึง เราจะเข้าไปทางหน้าต่างที่กระจกที่กระจกแตกนะครับ ให้ทุกคนสร้างบันไดของตัวเองขึ้นมานะครับเพื่อให้ เป็นทางนำพาเราไปสู่หนทางแสงสว่างพูดอะไรเนี่ยอุ้ยเอากระจกไม่เอา โอเค อุ้ย โอ้ยติดกระจก ถ้ายืนบนเบาะแล้วกระโดดจะทำให้เรียกว่ากระโดดสูงขึ้นนะเหมือนสปริงอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เราเข้าไปได้แล้วครับ ที่ผมดูคลิปของคนอื่นมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเหตุผลที่ไม่คนเข้ามาเพราะว่ามัน น่าจะมีลูกศรนะถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนี้ออกมาข้างนอกขึ้นข้างบน นะฮะอุ้ยตอนนี้เราเข้าสู่ประตูทางลัดของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าสมมติเดินไปตรงนั้นเราคือก็จะผ่านอีกจุดเลยครับ จะเห็นนะครับว่าเราจะผ่านมรสุมหลายๆอย่างมรสุม ที่กว่าจะผ่านไปถึงจุดนี้ได้ เรายังไม่หยุดเราจะไปต่อครับ ไปต่อแค่นี้มันยังไม่สะใจเราครับ นะฮะ โอ้ เห็นไหมฮะผ่านมาเยอะมากมากจริงๆขึ้นไป เราไม่หยุดแค่นี้ครับเราจะไปต่อครับ โอ เคฮะแล้วเราก็โดดขึ้น ท่อสีฟ้าครับวิ่งเหยาะไม่ถึงฮะ ขึ้นไม่ได้เอาไหม ที่ทุกคนคือห้ามพลาดนะครับสำหรับการใช้ทางลัดนี่คือไม่งั้น โอกาสเริ่มใหม่สูงมากไม่ใช่เริ่มใหม่ คือมันจะไป ที่ใกล้ๆจุด checkpoint ของเรานะครับถ้าสมมติเกิดตกตายอ่ะ แล้วเราจะไม่ใช้ทางลัดไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเคครับขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวขอปรับแป๊บนึง โอเค จุ๊บ เอ้ยอย่าเพิ่งตกสิขึ้นมาเดี๋ยวเพิ่งตกเพิ่งขึ้นมาถึงเนี่ยอ้าว ไม่เดี๋ยวหยุดนะ เฮ้ยอุ้ยนอนขวางไว้ เดี๋ยวปล่อยมือได้ไหมปล่อยโอเคได้ครับ เฮ้ยเหนื่อยเฮ้ย ไหลเนี่ยเดินดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง อย่า นี่ตรงกลางละเอ้ย ไม่ตกนะไม่ตกไม่ตกไม่ตกเราต้องไม่ตกคือเบียดโอเคเอ้ย ยายทำไมตอนทำแรกมันไม่ยากขนาดนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอเคน่าจะรอดละเดี๋ยวเบี่ยงไว้เบี่ยงไว้เบี่ยงไว้เบี่ยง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 ซ้ายไว้ซ้ายไว้ซ้ายไว้ เบาๆซ้ายโอเค โอเคครับเราจะมาถึงตรงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ อุ้ยจึ๊บโอเคแล้วเราขึ้นข้างบนนี้ปุ๊บปุ๊บ บินจึ๊บอุ้ยไม่น่าจะได้เอาใหม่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  หนึ่งสองกระโดดโอเคได้แค่นี้ ใช้เทคนิคพิเศษครับอุ้ยหยอก เรียบร้อยครับเราจะมาถึงทางออกกันนะฮะ จากนั้นกระโดดขึ้นตรงนี้ ตามนี้เลยฮะแล้วก็ เรา จะทำ เราต้องทำ quest เป็นปกตินะครับในสำหรับทางออกนี้แต่ขอเตือนหน่อยครับว่าตรงนี้จะไม่ save มันยังไม่ถูก save ให้นะครับ เอาฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกแผนที่กันเลยครับ ไปเลยกันเลยนะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมตอนตัดต่อผมเพิ่งเห็นเส้นทางนะครับตอนเล่นจริงๆคือไม่ได้สังเกตเลย ว่ามันมีด้านหลังนี้ ผมก็เลยมาลองให้ดูนะว่ามันได้หรือเปล่าเห็นไหมฮะว่าหลังจากที่ กระโดดไปเมื่อกี้คือยังไม่มีการ save มันก็เลยไปเริ่มจุดเริ่มต้นเลยก็คือแบบ ก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกผมคิดว่าจะเริ่มใกล้ๆนะ แต่เรานี้ก็เลยรอบสองมาผมก็เลยต้องลองปีนครับ ปีนไปที่กระจก เพื่อใช้เหมือนตอนด่านที่2ครับที่ว่าเราออกทางจุดเดียวกับ เกมมันกำหนดไว้ว่าต้องออกทางนั้นอย่างเงี้ยเพื่อทดสอบว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูผลนะ ว่าเป็นยังไง เรียบร้อยครับสามารถผ่านได้ดังนั้นน่าจะเงื่อนไขเดียวกันคือทางเข้าไม่ใช่ทางเข้าทางออกหรือทางผ่านน่าจะเป็นจุดเดียวกันนะครับต้องเป็นจุดเดียวกันกับที่เกมกำหนดไว้ วันนี้บอกเลยว่าทางลัดก็ เยอะคล้ายๆกับด่านเมื่อกี้นะครับแต่ว่าต้องใช้ความสามารถพิเศษซะหน่อยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ยใช้ทางลัดนี่มันจะไวจริงเหรอแบบว่าเราต้องมาเสียเวลาหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเกิดแบบพลาด แต่ถ้าไม่พลาดคือเอาจริงๆนะมันไวกว่าจริงๆครับโดยเฉพาะด่านนี้นี่คือถึงแม้จะพลาดแบบทำไม่ได้รอบแรก เดี๋ยวก็รู้ครับว่าตรงไหนทำไม่ได้รอบแรกแต่ว่าถ้าทำได้มันก็ไวกว่าจริงๆนะครับคือเกมมันเป็นแนว Open World ครับแบบเหมือนเราสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ที่มันนอกกรอบที่เกมมันกำหนดเอาไว้ทำให้จุดทางลัดที่ผมเจอนี่มันเขาเรียกว่าต้องใช้ความสามารถพิเศษอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้แนะนำจริงๆก็คือเล่นตามเกมนะครับหมายถึงว่าเล่นตามแผนที่ของมันเพื่อ คือเกมมันสนุกอะฮะสามารถเล่นได้เรื่อยๆยิ่งเล่นกับเพื่อนนี่สนุกต่อให้มากลับมาเล่นอีกก็ตามนะครับ โอเคฮะมาต่อกันดีกว่าครับเราจะใช้ในตัวเขาเรียกว่าตัวยิงหินปืนสักอย่างนะครับในการเป็นตัวช่วยของเรานะครับ อันดับแรกย้ายหินออกก่อนนะครับ มันออกไปนะครับ มันขวางทางขวางพิถีการเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ของเรานะครับ ทุกคนเห็นไหมฮะว่าตรงนั้นทางซ้ายเราจะขึ้นไปตรงนั้นนะครับนั่นคือจุดหมายของเรานะครับ นี่แหละ ถ้าคนที่เคยดูคลิป เกมนี้มาก่อนก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าทางออกอยู่ตรงไหน ดังนั้นผมจะมาทำทางที่มันลัด ให้นะครับเพราะเขาน่าจะเล่นปกติ โอเคฮะเดี๋ยวผมขอจัดปืนใหญ่เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เพราะต้องใช้เวลาสักพักอะ เอาละครับมาต่อกันเลยนะครับทิศทางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับโอเคฮะ จุดหมายของเราก็คือขึ้นไปบนปราสาทนะครับปราสาทที่เราออกมานั่นแหละ อันนี้เอาให้สุดนะครับตัวขั้นมันเหลือขั้นสุดท้ายโอเคสุดเรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นไปเลยครับเราจะไม่ใช้ก้อนหินเราใช้ตัวเองเป็นอาวุธนะครับดึงยิง ฮิว ได้ไหมไม่ได้โอ้ข้างบนนะครับจับข้างบนให้ได้นะครับคือตรง แท่นทางเดินไม่ใช่ทางเดินนี่แท่นปราสาทนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมทำได้เลยด้วยกันนะครับก็จะโดนหลายรอบอยู่เหมือนกันนะกว่าจะขึ้นได้เนี่ย เอา ได้ไหมอ่ะอุ้ยอุ้ยหยอก เออไม่ได้หลบไม่ต้องได้แล้วไม่ใช่ ไม่ได้เนี่ยขอให้เชื่อผมนะว่ามันไวกว่าจริงๆนะฮะคือมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ว่ามันจะไปทางไหนทั้งตัวละครเอ่ยการยิงเอ่ย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือดวงเอ่ยครับ และเนี่ยแหละตรงเหน่งเลยครับ โอเคฮะเรามาต่อกันเลยครับหลังจากที่เราขึ้นมาได้แล้วเราก็จะเดินตามกำแพงไปครับ ที่แน่ๆคือไม่ตกขอย้ำนะครับว่าไม่ตกนะครับ แล้วเราก็จะมาถึงจุดตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเพิ่งตกสิเราจะกระโดดมาทางนี้นะครับฮึบโอเคครับหลังจากนั้นเราจะชิวๆแล้วครับเพราะว่า มีแค่หน้าที่ปีนขึ้นไปครับปีนขึ้นไปให้มากที่สุดไกลที่สุดและสูงที่สุดนะครับขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปไม่เลยขึ้นไปไม่เลยขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไป เยอะ ฮึบ ขึ้นไปสิ หลายๆคนคิดว่าคงใช้สายสลิงใช่ไหมเมื่อจะไปไอ้บ้านกังหันน่ะ ไม่ใช่นะฮะ บอกเลยว่าคิดผิดนะครับไม่ใช่ผมไม่ได้จะไปทางนั้นนะครับเราจะเกิดขึ้นไปเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยอุ้ยติดอะไรขึ้นไป เพื่อความปลอดภัยนะเราต้องขึ้นไปให้สุด และหยุดอยู่ที่วิวสวยๆนะฮะขึ้นไปเอ้ยขึ้นเอาปล่อยมึงมาทำไมเนี่ยขึ้นไป เอ้ยอ่ะขึ้นไปโอเคขึ้นมาแล้วอย่าลืมครับยืมชมวิว10 วิ ก่อนจะไปข้างล่างครับเห็นไหมฮะข้างล่างนี่คือทางผ่านครับโดดลงไป อุ๊บ นี่คือทางผ่านของเรานะครับ เห็นไหมครับว่ารวดเร็วเป็นยังไงฮะรวดเร็วไหมลัดจริงๆบอกแล้วว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่ยอมลำบากลำบน ในการ ที่จะมาจุดนี้นะครับ เอาละฮะลงทางนี้ทุกคนคงจะรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันเลยนะครับโอเคฮะมาด่านเรือจนได้ครับ เอาละฮะว่าเรือนี้บอกเลยว่าเราไม่สามารถผ่านได้โดยแบบ เขาเรียกว่าผ่านไปถึงจุดจบเลยโดยที่ใช้ทางลัดนะฮะ เพราะว่ามันต้องไปกดปุ่มสวิตช์เปิดประตูทางผ่านนะครับถึงต่อให้เราไปทางผ่านได้เราก็ไม่สามารถจบได้เหมือนกันอย่างเงี้ย นั้น เราต้องเดินตามเกมครับ นั้นจุดทางเดียวที่เราจะผ่านมาได้ก็คือพายเรือไปครับ คุณจะเห็นร่องน้ำนะครับร่องระหว่างกลางแผ่นดินนะฮะเอาละครับไปเลยครับโดดลงไป เราสามารถเดินได้ครับมันไม่ท่วมเราคือทางลัดนะครับไม่รู้ว่าลัดหรือเปล่าก็มีแค่ทางนี้นะครับที่ผมเจอฮะที่มันง่ายที่สุด ก็โดดไปโอเค เราขึ้นมาว่าขึ้นมาทางบกแล้วขึ้นมาทางบกพอขึ้นมาทางนี้แล้วมันจะเซฟให้โอเคนะฮะขึ้นไปแล้วที่เหลือผมว่าทุกคนคงจะรู้แหละว่าต้องทำยังไงต่อ หมดแล้วครับสำหรับด่านนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคฮะมาถึงกันแล้วครับทางลัดของด่านนี้เหรอ ไม่ค่อยจะมีนะเท่าที่ผม ดู เท่าที่ผมหาดูคือมันต้องเดินตามเกมในช่วงแรกๆในการใช้สายไฟอะไรพวกนี้ ผมไปเจออีกจุดหนึ่งที่ เรียกทางลัดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ไงทางลัดนะ กระโดดเกาะด้วยมือซ้ายและเหวี่ยงตัวด้วยมือขวานะครับเนี่ยแหละทางลัดนี่แค่นี้แหละที่ผมหาเจอ เอาละฮะเราผ่านมรสุมปลั๊กไฟมาแล้วนะครับ นี่คือทางลัดที่ผมจะแนะนำนะครับ แต่ ถ้าถามว่าผ่านยังไงคือตอบไม่ได้จริงๆนะครับหมายถึงว่าทำยังไงที่ผ่านชัวร์ๆนะครับคือผมยังทำไม่ได้เลยฮะ โอเคฮะเราจะไปดูกันเราจะตรงมาทางนี้นะครับ คือไอ้นี่คือทางผ่านจริงๆของเรานะครับคือวิธีผ่านคือเราต้องไปเอาถ่านหินที่อยู่ตรงนู่น คือบอกเลยว่ามาคนเดียวนี่คือใช้เวลาพักใหญ่ๆนะครับ ไหนต้องขับรถอีกไปเอาหินอีกโอ้เยอะแยะมากมายฮะเนี่ยขับรถกลับด้วยนะอย่าลืม และนี่คือทางลัดที่ ถ้าคุณดวงดีหรือมีพลังวิเศษสักอย่างแหละ จะเห็นว่าพัดลมยังหมุนอยู่นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ถ่านหิน สามารถขึ้นไป แล้วก็ ตกที่หลุมผ่านได้เลยนะครับ ถ้าคุณมีดวงและพลังวิเศษมากพอนะครับเอาเป็นว่าคือผมทำมาหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่เคยได้นะฮะ เอาอย่างนี้ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะทำสัก3รอบครับเอาแบบให้ทุกคนรู้เลยว่ามันใกล้ๆหรือใกล้ๆเคียงไงเพื่อจะให้เป็นการตัดสินใจนะว่าจะทำได้ไหม ถ้าให้ผมแนะนำสำหรับด่านนี้ก็คือ ด่านก่อนหน้าที่พวกด่านปลั๊กไฟอะไรพวกเนี้ยไอตัวอะแดปเตอร์ หรือเปล่าที่มันจะต้องเสียบกับสายไฟครับ มันจะช่วยให้ผ่านด่านแต่ละด่านง่ายมากๆคือพยายามถอดติดมือตอนที่ผ่านแต่ละจุดมาให้ได้ทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเราผ่านในจุดอื่นๆได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับรวมไปถึงจุดที่เราจะมาตรงนี้ด้วยเพราะจุดสุดท้ายก็ต้องใช้เหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีก็สบายเลยอย่างเงี้ย เอาละฮะนี่รอบที่3แล้วนะครับ เฉียดๆนะครับไม่น่าจะได้นะครับรอบนี้ ได้เฮ้ยเฉยเลย โอ้โห นี่แหละฮะทางลัดเอาละครับนี่คือทางลัดของจริงนะฮะได้เฉยเลยคือตอนที่ผมทำนะครับคือ ผมเล่นมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วทีนี้คือผมทำเป็นครึ่งชั่วโมงโดดเป็น10-20 รอบยังไม่ได้โอ้โหรอบนี้สุดยอดจริงๆครับตอนอาทิตย์ได้เฉยเลยโอเคฮะด่านต่อมาเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะมีทางที่มันเหวี่ยงขึ้น ถ้าสังเกตดีมันจะขึ้นต้นไม้พอดีนะครับนี่เราจะไปทางนู้นได้เลยฮะเราขึ้นหน่อยแต่ว่าเราไม่ไปนะครับ ผมจะแนะนำอีกเส้นทางหนึ่งแทนที่ไวกว่า หรือเปล่านะ นี่ต้องเอาลงสิ ยะลงไว้คานงัดนะครับโอเค ลากมันมาเราจะเดินทางปกตินะครับตอนเริ่มต้น จะปกติเนาะ นั่นแหละ โอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ทางลัดเลยดีกว่าครับโอเคฮะมาต่อกันเลย มาถึงแล้วนี่คือทางที่จะมีทางลัดอยู่นะครับ นะฮะอันดับแรกคือไปเอากล่องก่อนนะครับไปเอากล่องที่อยู่ข้างบน กล่องจ้าได้ยินโหยโดดไม่ถึงเอาใหม่ครับเอาใหม่ โดดเตี้ยไปรีบกระโดดเกินไป เฮ้ย อึ๊บ โอเคขึ้นไปอีกรอบ อีกชั้นหนึ่งโอเค เหยียบอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายกให้สูงๆเมื่อกี้มันอาจจะเตี้ยไปก็ได้ เรียบร้อยครับ จะใช้เวลาเสี้ยววิในการกระโดดไป เฮ้ย ฮึบ เรียบร้อยถึงครับเฮ้ย เฮ้ยมือหลุดมือหลุดมือขึ้นไปสิ ยกขึ้นมาโอเคครับเอ้ยอย่าเข้ากล่องเลยโอเค ไปไว้ใกล้ๆมุมนะฮะตรงมุมขวา เพื่อจะได้ดึงกล่องขึ้นไปได้ โดยปกติแล้วทางผ่านของคนปกติคืออยู่ด้านหน้าแต่ของเราไม่ใช่นะครับของเราอยู่ข้างบน บนนี่เห็นไหม ขึ้นไปเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูนะครับเฮ้ยอย่า นี่นะครับจะเห็นว่าเรากระโดดไม่ถึงนะครับแต่ถ้าเรามีกล่องเหยียบขึ้นไปมันจะถึงนะครับ ดังนั้นจะทำให้ดูนะครับ และมันจะเป็นทางผ่านของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอไปจัดกล่องก่อนนะครับ ยังไงก็ ถ้าจะผ่านตรงนี้ก็ต้องใช้กล่องนะครับไม่ว่ายังไงก็ต้องใช้กล่องแม้จะไปทางปกติก็ตามนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เหยียบขึ้นไปอยู่ดี ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามาหลายๆคนจะทำยังไงกันนะครับต่อให้เหยียบตัวเพื่อนผมว่าก็น่าจะไม่ได้นะครับ ไม่เคยลองเหมือนกันนะไม่มีใครเล่นด้วยเหงา โอเคครับตอนนี้ได้กล่องมาแล้วครับวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยโอเคครับขึ้นไปอีกชั้นนะ ไม่รู้จะดึงขึ้นได้เอ้ยตกอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะฮะ อึ๊บถึงไหมถึงไหมมันถึงดิมันต้องถึงดิ ได้กล่องละฮึบ เอ้ยขาไม่อยู่อีกชั้นขาไม่อยู่ข้างบนนะครับ สงสัยต้องย้ายไปด้านข้างแทนนะครับ เดี๋ยวขอจัดการกับลิฟต์ตัวนี้ก่อนนะให้มันลงไปข้างล่างเดี๋ยวจะยกกล่องขึ้นมาง่ายๆ เฮ้ยกล่อง ห้ามตกนะห้ามตกนะให้ตกละลายเริ่มใหม่นะเนี่ย เขียบยกไปวางไว้นะครับไว้ใกล้ๆไว้ใกล้ๆตรงมุมไว้โอเคครับ เดี๋ยวฮึบ เดี๋ยวก็ขึ้นไปข้างบนเหยียบลิฟต์ เพื่อเป็นการไม่ผิดพลาดนะครับจัดไว้ตรงมุมลึกๆไว้ฮะเราจะได้คว้าง่ายๆนะครับ โอเคเฮ้ย เรียบร้อย ต่อไปนี้คือต้องใช้ระดับ professional นะฮะในการวิ่งหยิบกล่องนะครับ เห็น คิดถึงตอนที่ทำครั้งแรกนี่แบบ ตื่นเต้นมากๆเราจะเอากล่องขึ้นชั้นบนนะไม่ใช่ชั้นตรงที่เราปีน ไม่ใช่ชั้นที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับโอเคไป รีบเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปสิ เฮ้ยจับโอ้เกือบไม่ถึงเกือบไม่ทันนะครับเรียบร้อยนะครับได้คือมันเรียบร้อยโอเคครับบอกเลยว่าทางลัดนี้ แสนภูมิใจนะครับเป็นทางลัดแรกที่ผมเจอครับ เอาละฮะมาต่อวันใหม่ คือเมื่อกี้ไม่คิดว่ากำแพงมันจะพังมันได้นะครับ ตอนที่ผมทำตอนแรกคือกำแพงมันไม่พังนะผมก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรรอบนี้พัง เราลองปีนขึ้นดู เอ้า ดึงไม่ได้ด้วยเนี่ย สงสัยจะมีเงื่อนไขบางอย่างดังนั้นเราจะไปอีกด้านหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ด้านซ้ายฮึบเจาะปีนขึ้นเอาแล้วมันก็พังสองด้านได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดีนะมีพื้นที่ เอาละฮะช่างมันเรามาต่อเลยดีกว่า หลังจากที่เราผ่านมาได้นะครับเราจะไม่ต้องประสบภัย กับเหตุการณ์ร้ายๆที่ตัวเกมเป็นคนสร้างมาให้เรานะครับดังนั้นเราจะใช้เส้นทางตัวนี้ย่นระยะทางในการไปสู่ประตูแห่งชัยชนะของเรานะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับรับประกันได้เลย เราจะผ่านด่านต่างๆมาถึงนี่ครับจุดหมายของเรา เป็นด่านสุดท้ายของแผนที่นี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าห้ามตกถ้าตกนี่คือ ไม่มีทางอื่นจริงๆนะครับคือผมไม่ได้ไปหาเลยตั้งแต่เจอทางนี้ก็คือผมก็หยุดเลยครับเพราะว่ามันถึงเส้นชัยแล้วเราจะไม่ตามหาให้ยากลำบากครับ เพราะว่าการเล่นครั้งแรกของผมก็มาทางนี้นะฮะคือผมสงสัยนะครับว่าทำไมข้างบนมันเหมือนจะมีทางไปได้แล้วแถมมันมีกล่องให้ด้วยก็เลยลองทดสอบดูแบบประมาณว่าถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะไงก็เล่นครั้งแรกอยู่แล้วแต่ผลมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะคือได้เจอทางลัด การทำครั้งแรกของผมก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณ1ชั่วโมงกว่าจะเอากล่องขึ้นมาได้เพราะตอนนั้นไม่ชำนาญจริงๆนะครับใช้เวลานานมากเพราะว่าผมจะตัดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปน่าจะนานแล้วล่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย